สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์สุกัญญาพาสุขนะคะ วันนี้ได้นำเนื้อหาในพุทธประวัติฉบับโปรด เขียนโดยปัญญาใช้บางอย่างมานำเสนอ ในเรื่อง โปรด พระภัททวัคคีย์ หลังจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงปฐมเทศนาเผยแพร่พระศาสนาที่นครพาราณสีแล้ว ทรงส่งสาวกไปเผยแพร่พุทธศาสนาทั่วสารทิศ ส่วนพระองค์ก็ตั้งพระทัยจะเสด็จไปตำบลอุรุเวลา ครั้งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่นครพาราณสีตามพระพุทธาภิรมย์แล้ว เสด็จจาริกไปโดยมรรคาอันจะไปสู่ตำบลอุรุเวลา และทรงแวะจากทางแล้วเสด็จเข้าไปยังไพรสนแห่งหนึ่ง ครั้นถึงไพรสนนั้นแล้ว ประทับนั่งณโคนต้นไม้ต้นหนึ่ง ก็สมัยนั้นแล สหายภัททวัคคีย์จำนวน 30 คน อรรถกถาอธิบายว่า กุลบุตร 30 คนนี้เป็นราชกุมาร รูปร่างหน้าตาดี สนุกสนานร่าเริงดี ไปไหนไปด้วยกัน จึงชื่อว่า ภัททวัคคีย์ สหายภัททวัคคีย์จำนวน 30 คนนี้ พร้อมด้วยประชาบดีบำเรอกันอยู่ณไพรสนแห่งนั้น สหายคนหนึ่งไม่มีประชาบดี สหายทั้งหลายจึงได้นำหญิงแพทย์สยามาเพื่อเขา เมื่อสหายเผลอตัวมัวบำเรอกันอยู่ หญิงแพทย์สยานั้นได้ลักเครื่องประดับหนีไป พวกสหายจึงเที่ยวตามหาหญิงแพทย์สยานั้น ไปถึงไพรสนแห่งนั้น ได้เห็นพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณโคนต้นไม้หนึ่ง ครั้นแล้วจึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค แล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า พระผู้มีพระภาคเห็นหญิงบ้างไหมเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนกุมารทั้งหลาย พวกเธอจะต้องการอะไรด้วยหญิงเล่า เจ้าข้า พวกข้าพเจ้าเป็นสหายภัททวัคคีย์จำนวน30คนในตำบลนี้ พร้อมด้วยประชาบดี บำเรอกันอยู่ในไพรสณฑ์แห่งนี้ สหายคนหนึ่งไม่มีประชาบดี พวกข้าพเจ้าจึงได้นำหญิงแพทย์สยามาเพื่อประโยชน์แก่เขา ต่อมาหญิงแพทย์สยานั่น เมื่อพวกข้าพเจ้าเผลอตัวมัวบำเรอกันอยู่ นางได้ลักเครื่องประดับหนีไป เพราะเหตุนี้พวกข้าพระองค์ผู้เป็นสหายกัน เมื่อจะทำการช่วยเหลือสหาย จึงเที่ยวตามหาหญิงนั่นมาถึงไพรสณฑ์แห่งนี้เจ้าข้า ดูก่อนกุมารทั้งหลาย พวกเธอสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ข้อที่พวกเธอแสวงหาหญิง หรือแสวงหาตนนั่น อย่างไหนเป็นความดีของพวกเธอเล่า ข้อที่พวกข้าพระองค์แสวงหาตนนั่นแล เป็นความดีของพวกข้าพระพุทธเจ้าข้า ดูก่อนกุมารทั้งหลาย ถ้าอย่างนั้นพวกเธอนั่งลงเถิด เราจักแสดงธรรมแก่พวกเธอ พวกสหายภัททวัคคีย์เหล่านั้นรับพระพุทธานัตพจน์ว่า อย่างนั้นเจ้าข้า สหายภัททวัคคีย์ถวายบังคมพระผู้มีพระภาค แล้วนั่งอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคทรงแสดงอนุปุพพพิกถาแก่พวกเขา คือทรงประกาศ ทานกถา ศีลกถา สัคคกถา โทษ ความต่ำทราม ความเศร้าหมองของกามทั้งหลาย และอานิสงส์ในความออกจากกาม เมื่อพระองค์ทรงทราบว่าพวกเขามีจิตสงบ มีจิตอ่อน มีจิตปลอดจากนิวรณ์ มีจิตเบิกบาน มีจิตผ่องใสแล้ว จึงประกาศพระธรรมเทศนา ที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงยกขึ้นแสดงด้วยพระองค์เอง คือ ทุกข์ หมายถึงสภาพที่ทนได้ยาก ทนสภาพเดิมไม่ดี ได้แก่การเกิด แก่ เจ็บ และตาย สมุทัย หมายถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ เกิดจากสามตัณหา คือ กามตัณหา ความทะยานอยากในกาม อยากได้ทางกามารมณ์ ภวตัณหา ความทะยานอยากในภพ อยากเป็นนู่น อยากเป็นนี่ วิภวตัณหา ความทะยานอยากในความปราศจากภพ ไม่อยากเป็นนู่น ไม่อยากเป็นนี่ นิโรธ หมายถึงความดับทุกข์ หมายถึงการดับตัณหาทั้งสาม มรรค หมายถึงแนวทางปฏิบัติที่นำไปสู่ถึงความดับทุกข์ คือมรรคมีองค์8ประการ ดวงตาเห็นธรรม ปราศจากธุลี ปราศจากมลทินว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลมีความดับเป็นธรรมดา ได้เกิดแก่พวกเขาณที่นั่งนั่นแหล ดุจผ้าที่สะอาดปราศจากมลทิน ควรได้รับน้ำย้อมเป็นอย่างดีฉะนั้น พวกเขาได้เห็นธรรมแล้ว ได้บรรลุธรรมแล้ว ได้รู้ธรรมแจ่มแจ้งแล้ว มีธรรมอันหยั่งลงแล้ว ข้ามความสงสัยได้แล้ว ปราศจากถ้อยคำ แสดงความสงสัย ถึงความเป็นผู้แกล้วกล้า ไม่ต้องเชื่อผู้อื่น ในคำสอนของพระศาสดา ได้ทูลคำนี้ต่อพระผู้มีพระภาคว่า พระเจ้าข้า พวกข้าพระองค์พึงได้บรรพชา พึงได้อุปสมบทในสำนักพระผู้มีพระภาค พระพุทธองค์กล่าวว่า พวกเธอจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมอันเรากล่าวดีแล้ว พวกเธอจงประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อทำที่สุดทุกข์โดยชอบเถิด อรรถกถาอธิบายว่า การบรรลุธรรมจักษุของภัททวัคคีย์นี้มิได้หมายถึงโสตาปัตติมรรคเท่านั้น แต่หมายถึงบางท่านบรรลุโสตาปัตติมรรค บางท่านบรรลุสกทาคามิมรรค และบางท่านบรรลุอนาคามิมรรค ดังนั้นคำว่าธรรมจักษุจึงหมายถึงมรรคเบื้องต้นทั้งสาม สาธุ สาธุ สาธุ